สรุปรายได้คอนเสิร์ตครั้งล่าสุดของ BTS สองแสน ที่นั่งฟันเงินมหาศาล วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา และวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม BTS กลับมาเริ่มจัดการทัวร์คอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในรอบ สอง ปี BTS Permission to Dance on Stage ซึ่งเปิดฉากคอนเสิร์ตที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เป็นที่แรกในรูปแบบออนไลน์ ก่อนที่ประกาศเดินหน้าทัวร์คอนเสิร์ตในสหรัฐแบบออฟไลน์ครั้งแรกในรอบ สอง ปี ประเดิมที่แรกคือนครลอสแองเจลิส ณ สนามกีฬาโซฟีสเตเดียม โดยบัตรถูกขายหมดทั้ง สี่ รอบการแสดงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโซฟีสเตเดียม คอนเสิร์ตครั้งนี้มียอดขายบัตรสูงที่สุดในบรรดาคอนเสิร์ตที่จัดโดยวงดนตรีหรือศิลปินเดี่ยวที่โซฟีสเตเดียม และรายงานล่าสุด BTS สามารถทำรายได้จากคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปได้ทั้งหมด สามสิบสามจุดสาม ล้านเหรียญ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ถือเป็นสถิติ box score สูงสุดในอเมริกาในรอบ สิบแปด ปี